เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับประเด็นเรื่องค่าไฟฟ้าว่า เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตรึงราคาค่าไฟ สามจุดเก้าเก้า สตางค์ต่อหน่วย สำหรับกลุ่มเปราะบางค่ะ โดยก่อนหน้านี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.มีมติเห็นชอบให้ปรับค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ หรือ เอฟ ที ในงวดเดือน มกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อหน่วย เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ สามจุดเจ็ดแปด สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่จุดหกแปด สตางค์ต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จากงวดปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า สตางค์ต่อหน่วย หรือปรับขึ้น ศูนย์จุดหกเก้า สตางค์ต่อหน่วย ขณะที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงเรื่องการขึ้นค่าไฟฟ้าว่า เป็นเรื่องที่รับไม่ได้และต้องไปพิจารณาใหม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ โดยณจุดนี้ สี่จุดสองศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยน่าจะเป็นไปได้ แต่จะพยายามกดให้ถึง สี่จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย ก็น่าจะพยายามอยู่ และน่าจะทำได้ค่ะ